วันนี้นะคะก็จะมาบอกสรรพคุณของเจ้าตัว DD Cream Water Drop SPF ห้าสิบ พี เอ บวกบวกบวกนะคะ ก็มันจะมีอยู่ สอง สีนะคะ คือสี Pink Style แล้วก็ Natural Style นะคะ สี Pink Style นะคะก็จะเหมาะกับสาวที่ต้องการแบบขาวออร่าขาวแบบโดดเด่นอะไรอย่างนี้นะคะ ส่วนสี Natural Style นะคะ ก็จะเหมาะแบบสาวที่ต้องการแบบขาวแบบธรรมชาติขาวแบบใสๆนะคะ แล้วก็วันนี้นะคะเราจะมาพิสูจน์กันว่ามันกันเบาะกันน้ำจริงปะโอเคนะลี่เป็นคนที่ชอบทาสี Pink Style นะคะ ชอบแบบขาวแบบออร่านะ จะมาทดสอบกันดูว่ามันกันเบาะกันน้ำจริงไหมนะคะ ก็แกะให้ดูเลย แกะง่ายปะแหมเดี๋ยวแกะให้ดูเลยนะคะ ว่ามันเกลี่ยง่ายไหม โอเค เป็นคนมีขนเยอะนะคะ ไม่ติดขนค่ะ อันนี้ข้างนี้นี่ข้างนี้คือทาแล้วนะคะ อีกข้างหนึ่งยังไม่ทาเลย แล้วเราจะมาทดสอบกันนะคะว่ามันกันเบาะจริงปะอะไรอย่างเงี้ย กันน้ำจริงปะ แต่เนื่องจากเราไม่มีอุปกรณ์คือเบาะ เราก็เลยใช้กระโปรงนักศึกษาของลี่เองนะคะ เพราะว่าเวลาสาวๆสังเกตไหมเวลาแบบเออเวลาเราทา บี บีครีมหรือดีครีมตัวอื่นอ่ะ มันชอบแบบเป็นคราบขาว แต่ลองมาใช้ตัวนี้ดู มาทดสอบตัวนี้ดูว่ามันเป็นคราบขาวจริงไหม มันแบบมันเลอะเบาะเลอะกระโปรงไหมเป็นคราบขาวๆอะไรอย่างเงี้ย เออ โอเค กระโปรงนี่นะคะ คือดำปิดดำปีเลยนะ เราจะมาทดสอบกันว่ามันเป็นคราบไหม โอเค โอเค ถูให้ดูเลยนะจ๊ะ ถูให้ดูเลยนะ เอาถูแบบนานๆเลยเนาะ มันจะได้แบบถูแรงๆ แรงๆ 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 แล้วมาดูกัน เป็นคราบไหม เป็นคราบขาวไหมคะ อีกรอบนึงเพื่อความมั่นใจ แรงๆ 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 เลย ดู เป็นคราบไหม เออ Amazing ไหมล่ะ กันน้ำจริงปะ มาดูอีกทีนึง แต่เนื่องจากเราไม่มีฟอกกี้เหมือนกัน ใช้น้ำนี่แหละเทลงไปเลย เลอะก็ไม่เป็นไรค่ะ แค่อยากพิสูจน์ให้ดูว่ามันกันน้ำจริงไหม เลอะๆนี่ โอเค แล้วเรามาถูกันนะ ว่ามันจะเป็นคราบไหม แล้วมันจะออกแบบลอกไปไหม มาดู มาทดสอบเลย อันนี้ถูแบบแรงๆเลยนะ เนี่ย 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 ถูแบบแรงๆ ครับ อืม แรงๆเลย มาดูใกล้ๆค่ะ ลอกไหม โอเค ลอกเป็นคราบไหม ไม่เลยอะ Amazing อะ เจ๋งจริงอะ โอ้โห แล้วไม่หลุดเป็นคราบด้วยเนี่ย โอ้โห Amazing